Welcome back Auto Ride Review วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่โลกของอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศที่ถือได้ว่าเป็นตำนาน และยังคงถูกใช้งานอยู่ทั่วโลกรวมไปถึงกองทัพอากาศไทยด้วยนั่นก็คือ AIM เก้า Sidewinder ขีปนาวุธที่ถูกพัฒนามาตั้งแต่ยุคสงครามเย็นแต่ยังคงครองความนิยมจนถึงปัจจุบัน ด้วยความเรียบง่ายความน่าเชื่อถือและราคาที่ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้ทำให้ Sidewinder กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของอาวุธปล่อยนำวิถีระยะใกล้ที่นักบินรบทั่วโลกไว้วางใจ AIM เก้า Sidewinder เริ่มต้นถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาจุดเด่นหลักคือเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบระยะใกล้ที่ใช้ระบบนำวิถีอินฟราเรดในการตรวจจับความร้อนจากเครื่องยนต์ของเครื่องบินข้าศึก ตัวโครงสร้างของมันอาจดูเรียบง่ายเมื่อเทียบกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆ แต่ความจริงแล้วนี่คืออาวุธที่พิสูจน์ตัวเองในสนามรบมานับครั้งไม่ถ้วน ผ่านสงครามเย็นสงครามเวียดนามสงครามอ่าวและอีกหลายสมรภูมิทำให้ชื่อ AIM เก้า กลายเป็นตำนาน สำหรับกองทัพอากาศไทย AIM เก้า ถือว่ามีบทบาทอย่างมากในโครงการจัดหาอาวุธเพื่อเสริมกำลังทางอากาศ ปัจจุบันไทยได้มีการบรรจุใช้งานร่วมกับเครื่องบินขับไล่หลักทั้ง เอฟ สิบหก Fighting Falcon และ เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen ซึ่งการมีขีปนาวุธ Sidewinder ทำให้เครื่องบินเหล่านี้สามารถเข้าร่วมผ่านกิจการรบทางอากาศแบบระยะประชิดได้อย่างมั่นใจ เมื่อพูดถึงสมรรถนะ AIM เก้า Sidewinder มีความยาวประมาณ สาม เมตรเส้นผ่านศูนย์กลางราว สิบสอง เซนติเมตร น้ำหนักรวมราว แปดสิบห้า กิโลกรัม ความเร็วสูงสุดของมันอยู่ที่มากกว่าแมท สองจุดห้า หรือมากกว่า สามพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้มันสามารถไล่ตามเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ หัวรบแรงระเบิดแบบ Fragmentation มีน้ำหนักประมาณ สิบ กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอที่จะสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อเครื่องบินรบทุกประเภท ระบบนำวิถีอินฟราเรดของ AIM เก้า รุ่นใหม่ๆ อย่าง เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ ถือว่าก้าวล้ำไปอีกขั้นสามารถตรวจจับเป้าหมายจากมุมกว้าง ต้านทานการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดียิ่งขึ้น และยังสามารถทำงานร่วมกับระบบเล็งบนหมวกนักบินได้ ทำให้นักบินเพียงแค่มองไปที่เป้าหมาย ขีปนาวุธก็สามารถล็อกและยิงออกไปได้ทันที เทคโนโลยีนี้สร้างความได้เปรียบอย่างมากในสถานการณ์การรบแบบ dogfight ที่ต้องการความเร็วและความแม่นยำสำหรับประเทศไทยการที่มี AIM เก้า Sidewinder อยู่ในคลังแสงถือว่าเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับนักบินไทยอย่างมาก แม้ว่าเราจะไม่ได้มีการใช้งานในสถานการณ์จริงบ่อยครั้ง แต่การฝึกซ้อมและการเข้าร่วมการฝึกผสมกับกองทัพพันธมิตร เช่นคอบราโกทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังคงถูกใช้งานและทดสอบอยู่เสมอ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือและความยืดหยุ่นของมัน เมื่อเทียบกับขีปนาวุธรุ่นอื่นๆ AIM เก้า มีจุดแข็งที่สำคัญคือความง่ายในการบำรุงรักษาความน่าเชื่อถือและราคาที่ไม่สูงจนเกินไปหากเรามองในมุมมองขององค์การจัดซื้อขีปนาวุธ AIM เก้า รุ่นใหม่อย่าง เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ มีราคาประมาณ สี่แสน ถึง ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งลูก หรือประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด ล้านบาทไทยต่อหนึ่งลูกขึ้นอยู่กับสัญญาจัดซื้อและจำนวนที่ซื้อ หากซื้อในจำนวนมากราคาต่อหน่วยก็จะถูกลง แม้จะดูเหมือนแพงแต่ถ้าเปรียบเทียบกับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบระยะกลาง เช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ที่ราคาสูงถึง หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกแล้ว AIM เก้า ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะเป็นอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อการรบระยะประชิด และมีอัตราการยิงสำเร็จสูงกว่ามากเมื่ออยู่ในสภาวะที่เหมาะสม จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือ AIM เก้า ถูกผลิตและใช้งานโดยมากกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลก มีการปรับปรุงรุ่นต่อรุ่นมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีความเข้ากันได้สูงกับแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก เอฟ สิบแปด เอฟ สิบห้า Gripen หรือแม้กระทั่งเครื่องบินขับไล่ที่ไม่ได้ผลิตในอเมริกา แต่ถูกออกแบบให้รองรับ NATO Standard ทำให้ AIM เก้า กลายเป็นขีปนาวุธที่มีความยืดหยุ่นที่สุดรุ่นหนึ่ง สำหรับไทยนั้นการใช้งาน AIM เก้า ไม่ได้มีเพียงแค่ในภารกิจเชิงรุก แต่ยังใช้ในการสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ด้วย การมี Sidewinder ในกองทัพอากาศถือเป็นการส่งสัญญาณให้เพื่อนบ้านและพันธมิตรเห็นว่าไทยมีศักยภาพในการป้องกันน่านฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจในด้านความมั่นคงระดับภูมิภาค ในมิติขององค์การฝึกซ้อม AIM เก้า ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาทักษะของนักบินรบไทย เนื่องจากการฝึกยิงจริงนั้นมีค่าใช้จ่ายสูงมาก การฝึกจึงมักทำผ่านระบบจำลองหรือใช้หัวฝึกซ้อม แต่สิ่งเหล่านี้ช่วยให้นักบินเข้าใจหลักการทำงาน การล็อกเป้าและการยิงในสถานการณ์จริงได้เป็นอย่างดี ซึ่งจะเป็นการสร้างความมั่นใจให้เมื่อต้องใช้งานจริงในอนาคต เมื่อเรามองไปที่อนาคตขีปนาวุธ AIM เก้า Sidewinder แม้จะถูกพัฒนามานานแล้วแต่ด้วยการอัปเกรดต่อเนื่อง เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Block ไอ ไอ และ Block ไอ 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 ยังคงเป็นมาตรฐานที่หลายประเทศเลือกใช้ และสำหรับไทยเองการที่เราใช้ Gripen และ เอฟ สิบหก ที่รองรับ AIM เก้า ก็หมายความว่าอาวุธนี้จะยังคงอยู่กับกองทัพอากาศไทยไปอีกยาวนาน หากถามว่าคุ้มค่าหรือไม่ในการจัดซื้อ AIM เก้า สำหรับประเทศไทยคำตอบคือคุ้มค่าแน่นอนเพราะเมื่อพิจารณาจากราคาที่ไม่สูงเกินไป สมรรถนะที่พิสูจน์แล้วในสนามรบจริง และความเข้ากันได้กับแพลตฟอร์มที่เรามี มันคือการลงทุนที่เสริมความมั่นคงในระยะยาว สรุปแล้ว AIM เก้า Sidewinder ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อยิงเครื่องบินศัตรู แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสมดุลระหว่างเทคโนโลยี ราคาและความน่าเชื่อถือเป็นอาวุธที่สร้างชื่อเสียงมาหลายทศวรรษ และยังคงมีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศไทยจนถึงปัจจุบัน หากอนาคตไทยมีการจัดหา เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ เพิ่มเติมจะยิ่งทำให้ศักยภาพของ